นี่ ทีเด็ดพี่น้อง นี่ ลุยพี่น้องมา สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านลับพิเศษ เหมือนเดิมพี่น้อง หม่องเก่าหม่องเดิม
ชามนี้เท่าไหร่คะนี่
40 บาท ชามนี้ 40 บาทนะครับ
ป๊าด
อ้าว ขั้นตอนแรกปรุงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก๋วยเตี๋ยวโบราณสมัยก่อนนี่ โอ้ย พี่น้อง ขาดบ่ได้เด้ นี่พริก สมัยโบราณ พริก ซอสพริกนี่ขาดบ่ได้ น้ำตาล ปรุงตามใจชอบเด้อพี่น้องครับ นี่ น้ำตาลพอ ปรุงตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย จ่ายเขาเด้อนี่ พี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่ง สุดๆ เลย คนก่อนพี่น้อง คุณน่ะ 40 บาท เครื่องเฮ็ดเอเล่อยู่ ผมมัก
อุ้ย หอนๆ เลย
ผมมักคนเฮ็ดเองพี่น้อง เผ็ดๆ กากเดียวเบิ่งใหญ่ๆ เลย นี่ ทีเด็ดพี่น้อง นี่ หนึ่งฝาอ่อนๆ มาพี่น้องมา อ่อน เครื่อง ผมอยากเฮ็ดคืออีปอน มันเฮ็ด เฮ็ดเป็นแซ่บพะโล้มึง นี่เนาะ แม่นบ่ โอ้ย มือจะสั่น <laughs> มันต้องสั่นทุกคนบ่ เจ้าเห็นมันสั่นของยาน นั่น
หิวข้าวบ่จัก
มันบ่ มา ลุยพี่น้องมา
อุ้ย เป็นตาอ่อนดีแท้
เป็นฝาอ่อนๆบกขม มันจาว่าบ่มีหยังได้สดน้ำมันแข็ง40 บาท ขึ้นบกอยู่ อีกนะ ก็เสียบตัวนั้นเนาะ อย่าสั่น ไปน้องไหม อืม อืม
ป๊าด 40 บาท
กันเบิดอยู่ ไหนก็
จะเบิ่งตอนหมูเนี่ย
หมู
ตอนบักใหญ่
เอากำไรมาใส่ปะ เจ้าของ
ร้านยายน้อย บ้านหนองหูลิง
ยุคนี้อ่ะ ผู้ลางคนนะคาดหวังอยู่แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ได้หน่อย มาเบิ่งร้านดีครับ เหมือนว่าผมบอกโพดดิ อีหลี ผมกินเนี่ย ทั้งคุณภาพ ทั้งปริมาณ ล้นเลย ล้นถาด นี่ล่ะ คันแม่นคนกินหน่อยเนี่ย กินเหลือ นวดเนาะ บึ้ง ทุกคนดู เนื้อเปื่อย เปื่อย หอมเนื้อ ชิ้นหมูแท้ บ่แท้หรอก แต่ว่ามันดีอ่ะ คุณภาพมันดีอะ เด้ง นุ่ม
แม่ เอาเส้นเล็กให้เบียร์นำแน่
<laughs> อยาก
อยาก ของเบียร์ธรรมดาเด้อจ้า
มาเด้อพี่น้อง ไผกำลังมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวคุณภาพ และปริมาณเยอะกว่าราคา มาร้านนี้ ในบ้านหนองลิง หมู่บ้านหนองลิง ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณแม่น้อย มา มาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ